แชปสองแล้วนะครับ โอ้โหรถรถแม่งไม่ใช่รถแล้วตอนเนี้ย เออน่าเศร้าอ่ะ
Well, have you caught those clowns yet?
จับพวกตลกพวกนั้นหรือยัง
Yes, Chief. Then go and deal with the roadblock on Auburn Bay Bridge.
แน่นอน ครับหัวหน้า
Those rookies have made a mess of it, and I doubt you can make it any worse.
ทีนี้ก็ไป ดู ที่กั้นถนนนะนะ มันเกิดปัญหาแค่นิดหน่อย โอเคเขาให้ไปดูที่กั้นถนน
Hey, great work. And it's a good thing we did arrest those bank robbing clowns.
เอ้ย คุณตำรวจคุณ ตำรวจขอมอไซค์มอไซ
Otherwise, there might have been a media circus.
ค์
<laughs> A media circus? Because they were dressed as clowns.
เออแฟก
Like a circus.
แฟง เลิกอธิบายมุกได้โปรด
Circus clowns!
เออจบไร
Is this thing on?
แงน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 
Hmm.
ฮึโอ้ยุ่งเหยิงจริงๆขับรถไปใช่ไหมครับช่วยผมหน่อย
Drive, right?
Don't worry. You left and forward.
ไม่เป็นไร นายไปทางนั้น
You back and right.
ไปทางนั้น
You left and right, then left a bit more. You keep doing what you're doing.
โอ้ what the heck
I like it.
โอ้โหพีระมิด แม่งเวอร์จริง เฮ้ยนาตาเลียวะน่ะ
You, ma'am,
คุณครับ
I'm gonna need your car.
ผมต้องการรถคุณหน่อย เออ <laughs> เอ้ย แล้วนาตาเลียไม่ขับแหกด่านมาเลยนาตาเลีย
Natalia!
เออจะตกแล้ว เอ้ย ประสานรถ แม่งไง รถรถเธอพังเลย นั่นไงโกรธกูจริงด้วย
You destroyed my car!
ไหนทำรถฉันพัง อ่ะ
Isn't wrecking my life enough for you?
ทำลายชีวิตฉันยังไม่พออีกหรือไง
You look exactly as I remember you.
โอ้
<laughs> Don't try and sweet talk me.
เธอเหมือน ตอนที่ฉันเจอเธอครั้งแรกเลยนะ
I had to change my identity because of you.
ฉันต้องเปลี่ยนตัวตนก็เพราะนาย
Even had to change the color of my hair.
ล่ะ ต้องเปลี่ยนก็ทั้งสีผม
You weren't a blonde before?
เธอไม่ได้ผมบลอนด์มาก่อนเหรอโอ้
You what? Oh.
ย
I'm going to my dad's cabin to say goodbye, and then I'm getting out of Lego City.
ฉันจะไป ลาพ่อแล้วก็ออกจากเมืองเลโก้ นี้นะ
Will I see you again?
ได้เจอกันอีกไหม
No!
ไม่
What happened with the roadblock, Chase?
แม่ง เกิดอะไรขึ้น
Oh, an out-of-control vehicle.
โอ้คือคุม รถไม่อยู่น่ะไม่เป็นไรแต่ฉันจัดการแล้ว
Don't worry, I dealt with it.
Okay.
But I'll need a new car. I just, uh,
แต่ผมต้องการรถใหม่อะนะเอ อ
lost mine.
ผมทำหายไปอะ
Actually, it wasn't even mine.
จริงๆก็ไม่ใช่รถผมด้วยซ้ำนะ
No problem. Frank loses about two a week.
ไม่เป็นไร แฟรงค์ เอ้ยไม่เป็นไรแฟรงค์ทำหายสองครั้งต่อ
There's a police vehicle calling point near a diner just north of you.
สัปดาห์นะ
It's been out of use a while, though.
อืม มี
And so you'd like me to repair it?
You catch on quick, Chase.
ขอให้มาซ่อมที่เรียกรถตรงนี้นะครับ ว่าไงเฮีย
Uh, hi there.
เอ อ
Do you know anything about that old vehicle call-in point?
คุณรู้อะไร เรื่องจุดเรียกรถไหม
I can't worry about that.
ครับ
Look at my gas pumps.
เอ้ยฉันไม่ แคร์เรื่องนั้นหรอกนะ
They're in pieces, and no gas pumps means no customers.
ดูปั๊มน้ำมันฉัน สิ มันพังหมดแล้วไม่มีปั๊มก็ไม่มีลูกค้า
Although, thanks to our famous pickled egg pie, the opposite is not true.
เออ
If you fix them, I'll make it worth your while.
ถ้านายซ่อมไหมแล้วก็ฉันจะช่วยนายนะ โอเค ไปลองซ่อมต้องเก็บตังค์ เก็บตังค์ เนี่ย
That's it. I'm ruined, I'll tell you.
เออ เรียบร้อยครบทุกปั๊มละ
You did it!
เอ้ยนายทำได้
The diner is saved!
ที่นี่ ปลอดภัยแล้ว
What can I give you? An ice cream, a hot dog, an ice cream hot dog.
ต้องการอะไรไอศ ครีมฮอทดอก
I have a lot of those going spare.
หรือทั้งคู่
Oh, I know.
โอ้ ฉันมี นี่อยู่นี่นะ
You can have this super brick.
เอา super brick นี้ ไปก็ได้
It'll help with building that vehicle call-in point. And I think there's another super brick around here somewhere.
มันจะ ช่วยละ ช่วยนายสร้าง สร้างของอะนะ โอเคเขาบอกว่ามีอิฐอีกที่หนึ่งนะฮะแถวนี้ มา ตุ้มตุ้มตุ้มดึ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 มมาได้อิฐแล้ว อิฐพิเศษยอดอิฐ อย่างนี้เราก็จะทำเขาเรียกนะจุดเรียกรถได้ละ มานะเก็บตังค์ก่อนงกงกงก อ่าใช้แปดพัน
Whoa, that is cool.
โอ้โคตรเจ๋ง เอ้ยอย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้น เราต้องเก็บตังค์ เอ้ยเต้นอีกแล้ว ปลดล็อกรถคันใหม่สวย ไหนดูซิเราปลดล็อกรถอะไร โอ้รถนี่แม่งไม่คูลเลยแล้วรถนี่ล่ะ เออทูเปอร์ค่อยดูโอเคหน่อย เอ่อ ไม่มีคันอื่นเลยเหรอ มีแค่นี้นะ เอา trooper ก็ได้ แต่งสี รถตำรวจก็รถแบบเป็นรถธรรมดาแหละนะ ไหนดูซิ รถในราคา หนึ่งพัน สตั๊ดนี้มันจะโอเคหรือเปล่านะ มันต้องดีกว่ารถฟรีอยู่แล้วล่ะ
Hey, Chase, there's another crime in progress.
เชส มีอาชญากรรม อยู่แถวนี้น่ะ
Robbers have blockaded themselves on top of the Lego City T V building, and our officers can't get to them.
พวกโจร มันขังตัวเองไว้บนดาดฟ้า แล้วตำรวจขึ้นไปไม่ได้
How can I help? You know I can't fly, right?
ให้ช่วยไง ฉันบินไม่ได้นะ
Yeah, but my Uncle Duke's the sheriff of Bluebell National Park, and he's got some of the department's old grapple guns, which are great for climbing buildings.
เออ แต่ว่าลุง ของฉันน่ะ เป็นนาย อำเภอนะ เขามีอุปกรณ์คือ grappling gun นะนะ เอาไว้ปีนตึก
And falling off buildings.
แล้วก็เอาไว้ ตก ตึกด้วยใช่ไหมล่ะ
Which is why we stopped using them, right?
เขาถึงได้หยุดใช้น่ะ
Well, if you don't think you're up to it.
เอ อ ถ้าไม่ต้องการ แล้วก็โอเค
Oh, I'm up to it.
ต้องการสิ
Great! I'll tell my uncle you're on your way.
ฉันจะบอกลุงว่านายกำลังไปนะ เอาเดี๋ยว ผิดทาง เออ รถคันนี้ขับง่ายขึ้นเยอะ มันคุมได้ดีกว่า โอ้โอ้โอ้แต่หักแรงไม่ได้ หักแรงแล้วไอ้นี่เขาเรียกว่านะ เสียการทรงตัว ได้มาก็พังแล้วเหรอ เราใช้ทางลัดนะฮะ ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง พี่เอกได้บอกไว้ เอื้อ
Nice driving, Chase.
ขับได้ดีนี่เชส โอ้โหเอ้ย เพิ่งเห็นมอเตอร์ ทุกคนดูดิ มอเตอร์มันขยับด้วย เออโคตรชอบเลย เอ้ย แล้วเร่งแล้วขยับแรงขึ้น <gasps> ตรงนี้มีจุดเรียกรถ ของดีนี่นะ มีของดีตรงนี้ด้วยนะ ไป ไปเอา grappling hook เหมือนปืนแบทแมนอะนะ เราจะเป็นแอะแอะเออมาแล้วครับลุง นายอำเภอ หลับอยู่
Uh, sir?
เอ
I'm Chase.
อคุณครับผมคือเชส
I think Ellie told you I was coming.
เอลินได้บอกแล้วว่าผมจะมานะ
She certainly did.
เธอบอกแล้วล่ะ
Nice to meet you, Chase.
ยินดีที่เจอนะเชส
Duke Huckleberry's the name, and I know all about you.
ฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับ นายเยอะเลย
Excuse me for saying so, 'cause I know you made a mistake.
ฉันรู้ว่านายทำพลาดอะไรมาบ้างนะ
But shipping you off sure seemed a bit harsh, especially as you got that witness to come forward in the first place.
แต่ส่งนายไปเนี่ย เป็นเรื่องที่แย่มาก
Yeah, well,
นายควรจะ อยู่กับพยานนะนะ
I learned from my mistakes. I won't do anything that stupid again.
โอ้ผมเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วครับ เออแล้วไม่จะไม่ทำอีกนั่นไง
Whoa!
You okay?
เป็นไรไหม
Yeah, fine.
เออไม่เป็นไร ครับ
Do you have a grapple gun with you?
Grapple gun ยัง อยู่ไหมครับ
Well, I sure do. You're welcome to one of those useless pieces of junk.
แน่นอนอยู่
Darn things didn't help me one little bit with old Bessie.
ถ้า เธอต้องการขยะนี่แล้ว ก็นะ มันไม่ได้ช่วยฉันหา
Huh?
Striped bass, gray, about yay long.
เบสซี่เลยนะ
Ooh.
โอ้เป็น ปลาแบสนะตัวใหญ่ยาวโคตรๆเออ
What? Nothing. Anyway, uh, I better go.
โอ้ตัวเมื่อกี้ละ
Gotta go arrest some robbers.
จะไปจับผู้ร้าย
Sure. Uh, good luck with that grapple gun.
โชคดี
These things can be tricky to use.
ไอ้นี่มันใช้ยากหน่อยนะเออ
Whoa!
เฮ้ยได้ grapple gun แล้ว สวย โอ้ ยิงได้ด้วย มาเราพังเขาให้หมด นึงนะมันใช้เท่าไหร่นะแปดพันใช่ไหมตัว ที่อะไรอะที่ ที่เรียกรถอะ
Hey, Chase. There's a hitch.
ไงเช่น
Yeah, it did seem to be going surprisingly smoothly.
ได้ยัง
What's the problem?
มีปัญหาอะไรล่ะ
We've got conflicting reports about which building the robbers are in now. The chief's got officers searching them on foot, but I think you can speed things up.
เราได้ ข้อมูลเกี่ยวกับตึกที่ โจรอยู่แล้วนะ
If you can get onto the roof of the burger joint I've marked on your map.
Then I can use my scanner to figure out which building they're in, right?
โอเค
Exactly. Good luck, Chase.
ขอให้ไปหาว่าโจรอยู่ตึกไหน เยี่ยมยอด เฮ้ย super brick อยู่ด้านบน ขึ้นไงอะ เออ โอ้ อยากได้จริงอะน่ะ อิฐด้านบนน่ะ เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้ เอ้ยได้ไปแล้วก้อนหนึ่งมีห้าพันละ อ๋อมันใช้ขึ้นอย่างนี้โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีตรงนี้ก็ต้องมี ไม่มีเหรอไม่มีจริงดิ ไม่มีที่ขึ้นนะตรงนี้ ตรงนี้อะไรนะ เอ้ยกดตังกดตังได้ด้วย เออเออ ตรงนี้ยังทำอะไรไม่ได้ประตูตรงนี้ก็ต้อง เออ แล้วจุดซ่อมรถล่ะจุดซ่อมรถ โอเคไว้ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวนะ เฮ้เฮ้ผมเห็นนะ ผมเห็นเห็นเห็น ขึ้นไม่ได้อยู่ดี ขึ้นไม่ได้อะ ทำไมอะ ไปกันละ แม่งไง เสียเวลามานานละ อ้าวรถตำรวจหายไปไหน เมื่อกี้มีรถตำรวจตรงนี้อ่ะ เออไม่ไรเราเรียกรถคันนี้มาแล้วเราก็ใช้รถคันนี้แหละ เขามีแต่รถเปิดประทุนนะฮะอันนี้ เปิดทั้ง body เลยนะครับคันนี้น่ะเท่ปะล่ะ รถผมโคตรเท่อะแม่งเปิดทั้ง body เลย คือแบบ body ไม่มีอ่ะมีแต่ตัวโครงด้านในอ่ะ <laughs> ไปไปไป เดี๋ยวนะ ไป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 รถขนปูนไปเราไปทางลัดดีกว่า ทางลัด เอ้ยทางลัดชอบจริง ทางลัดไปแล้วได้ตังค์ นี่แหละทางลัด ทางลัดคือทางลัด เอ้ย ย่า อู้ อู้เกือบพังรถเกือบพังแล้วไม่ล่ะ เร่ง speed boost speed boost speed boost อ๋อต้องกดค้างโอเคสวย เอาไปตรงกลางนะฮะตรงกลางมันจะมีทางอยู่ เงี้ย ได้ super brick ด้วยพังของเอ้ยเทวล่าเทวล่า มา มา วู้ ตอนนี้เราก็รวยแล้วนะมีตังค์อยู่แสนแสนสาม อันนี้รถตูนี่ว่ะ แม่งเลยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ มาดิมาดิมาดิเอ เอเอเอ เราต้องการอิฐเยอะๆอิฐอัศจรรย์น่ะเอออิฐพิเศษอ่ะเดี๋ยวนะ มาผิดทาง ลืมดูแมปลืมดูแมปโทษโทษ โอ้ มีร้านรถด้วย
Ouch!
ตรงนี้อะไร
I should get the brakes checked on my car. Uh, another fine day in Lego City.
ตรงนี้มีอะไรด้วย
One of these days, I'm gonna build my own house. Although, if I can afford somebody more competent than me,
โอ้ช่างมันเถอะ
the idea.
ไปเลยแล้วกัน
What's happening?
เขาให้หาดูว่าโจรอยู่ตึกไหน โจรอยู่ตึกไหน ไอ้ลูกลูกปั้นเบอร์เกอร์พังไม่ได้อีก
Jesus.
มา เฮ้ย เรียบร้อย เอ้ย ปีนไปขึ้นบนยอดเบอร์เกอร์นะครับ อ๋อ ไป ปีน ดึง เออ เอ้ย โอ้เสียงรถตำรวจเต็มเลย
All right, let's see where you guys are hiding.
มาสแกน หาผู้ร้าย ดูซิว่าอยู่ตรงไหนกันนะนะ โอ้ เห็นชัดแจ๋วเลย
Got them. Time to get those low-lifes off the high-rise.
เจอแล้ว เอาไอ้พวกตลาดล่างนั่น
Huh.
ไปอยู่ด้านบน
I should probably steer clear of cheesy one-liners.
ได้ยังไงน่ะ เออ ทางขึ้นคงมีทางเดียวสินะ สวย
Ellie, I've located the robbers, but I'm going to head up the building next to them instead.
เอลลี่เจอโจรแล้ว แต่ว่าฉันต้องขึ้น
That way, I can jump across from its rooftop and have the element of surprise.
ไปตึกข้างๆอะนะ ได้กระโดดข้ามไปอีกฝั่งได้
Or, if I don't make it,
เพื่อสะพายมันอะ
a week off work in the infirmary.
Enjoy the hospital food, Chase.
<laughs> ก็บอกเอลลี่บอกว่า งั้นก็ขอให้มีความสุขอาหารโรงพยาบาลนะ <laughs>
Yo.
โอ้เชสแม่ง แผนเชสแม่งสุดตีนจริง โดดไปอีกตึกหนึ่งฮะ เพื่อที่จะได้สะพายโจรนะครับ สุดเกินไปละ อ่า เอ้ย ขึ้นไม่ได้แล้ว เฮ้อ เยี่ยมมากเชส
It's a good thing I don't have vertigo or some other ridiculous phobia.
โอ้ โชคดีนะ ที่ฉันไม่ได้กลัวอะไรน่ะ บองโจ อ้า
It's parrots!
นก นกแก้วฝรั่งเศส ไหนบอกไม่กลัวอะไรฮะ
Well, I'm not as fit as I used to be.
เออ ฉัน ไม่ได้ฟิตเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
I think I'm gonna faint.
ฉันจะเป็นลมอ่ะ
There better be some way across to that building.
น่าจะมีทางข้ามไปอีกตึกหนึ่งได้อยู่นะ ก่อนอื่นก็เอาพวกอิฐนี้นะ มันเอาไว้สร้างของให้เยอะ ทุบทุกอัน มา
Woohoo!
วู้
Well, this grapple gun is great!
อ๋อ คือมาแล้วต้องปล่อยเลย ตรงนี้ใช้อะไร ในเป็นตัวอวกาศ
Woohoo! Okay, now I'm feeling slightly nauseous.
ไม่ไง ทุบทุบทุบให้หมดทุบให้หมด ลงมาเก็บก่อน ตรงนี้มีของ โอเค ไปได้ละ สบายใจ เอ้ย ไปไต่กำแพงไป เคสแมคเคน ชอบจำศัพท์กับแฟรงค์อยู่เลยเลย ในเกมที่แฟรงค์เป็นแฟรงค์ฮันนี่ใช่ไหม ดึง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 เออ ได้เวลาครับ อ่า ขึ้นได้ละ เกมนี้จุดสังเกตคือขาวกับฟ้านะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ สามารถทำอะไรได
Ah, well, that furniture looked tacky anyway.
้ เออ มันไม่มีทางให้เดินไปอยู่แล้วนะ โอเค จะกระโดดข้ามไปเลยสินะ มา สวย เรียบร้อย ไป โอ
Wow!
้เฮ้ย ตำรวจมา
Hey, there's a cop down here.
มีตำรวจมา
Everyone scram!
ทุกคนหนีเร็ว
I'm not gonna let those thieves get away.
ฉันจะไม่ปล่อยให้โจรพวกนี้หนีไปได้หรอกนะ ไป ตามโจรไป ตามไปเคส เคสไม่เคน อ่า เออ
One down, uh, the rest to go.
เออ เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกที่เหลือนะ <laughs> โอ้ยเคส โอเค สร้างนี้ได้ โอเค ไม่มีอะไรละ ปีนไปเคส ปีนไป ตรงนี้ต้องมุด เอ่อ น่าจะปีนขึ้นไปไม่ได้ ต้อง เฮ้ย โหนสลิงลงมา เยี่ยม ฮึบ โดด โดด โดดอีก
Wow,
ตำรวจจับ ผู้ร้าย
I didn't even realize I was a gymnast.
ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าฉันเป็นยิมนาสติกด้วยอะ พัง พังให้หมด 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 สวย มา เก็บตังค์ งก งก ผมงก ไป มา โอ้โหว่าจะแบบรวดเร็วโดดขึ้นไปหน่อย โอ้ยขึ้นแมนบนละ เฮ้ย เดี๋ยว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 เกือบไปแล้วไม่ล่ะ หวาดเสียวเหลือเกินเมื่อกี้ ผมเสียวจริงนะ โอเค วอรัน
Don't mind me.
อย่าสนใจผมเลย เอ้ยคุม
And that makes two.
สองแล้ว มาฮึบฮึบฮึบ ฮึบ คุม
And there's number three.
คนที่สามแล้ว
That just leaves the leader.
เหลือแค่อีกคนหนึ่ง ฮึบ ฮึบฮึบอ่า
Stop!
หยุดนะ ไปไปไป
I guess he's gonna be a bit harder to catch.
ไอ้นี่น่าจะจับยากใช่ใช่เล่นนะเนี่ยเอ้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 ยยา วิ อะ
So long, cop.
โอ้โชคดีนะคุณตำรวจ
I can see what appears to be the leader of the gang of robbers
โอ้ ผมเห็นแล้วครับหัวหน้าแก๊ง
He seems to be waving at someone.
กำลังหนี เหมือนว่าเขากำลังรอใครบางคนอยู่
There's still no sign.
It'll take more than that to stop me, mister.
เออ
Why did I have to open my big yap?
Wait, I've just seen a member of the Lego City P D swing into the fray. It looks like this pursuit will end in an arrest.
เดี๋ยวนะ
This is Conrad Peters on the scene for Channel K News.
เออบังคับยากเหลือเกินไอตัวเขาเรียกว่าไงนะ grappling hook อะ ฮึบปีนขึ้นมาทางนี้ อ่า เสียตังค์ไปเยอะเลยเมื่อกี้ ล่วงแล้วตังค์หล่น เฮ้ยมันปีนขึ้นแล้ว ไม่นะ โอ้ข้ามไปตึกกันไปเลย
Come on, give up already.
โอ้ยอมแพ้ได้แล้วนะ ไต่ตึกนะฮะตำรวจยุคนี้ต้องไต่ตึกกันแล้ว ฮึบปีนขึ้นไป ก่อนอื่น ขอขอหน่อยขอหน่อยสตาร์ทสีฟ้านี่ดีมาก เอ้ย แล้วก็โดด มา หายไปไหนแล้วน่ะ
Help!
โอ้ช่วยด้วย
Help me! I don't want to fall!
ช่วยด้วย ผมไม่อยากตกลงไป
I got a wife and two goldfish!
ผมมีภรรยาแล้วก็ปลาทอง สองตัวนะ
Tell me who you're working for.
Ah, it's uh, uh, George!
ทำงานที่ใคร เออจอร์ดเออจอร์ด ฟาฟาทาเบนซันเบอรี่
Uh, George uh, Fa Benson Berry?
Aw, oh, come on!
เฮ้ยบอกมา
I, I can't tell you.
ฉันบอกไม่ได้หรอกนะเขาจะฆ่าฉันน่ะ
He'll take me apart. All right, I work for Rex Fury.
โอเค ผมทำให้เล็กฟิลลี่
Rex!
เล็กเหรอ
Where is he?
เขาอยู่ ไหน
I don't know. I never see him.
ไม่รู้ผมไม่เคยเจอเขาอะนะเขาแค่
He just phones me.
Then who would know?
โทรมา แล้วใครรู้บ้างล่ะ
Search me. Maybe Blue.
เออ อาจจะบลูมั้ง
He's the fixer in Albatross Prison.
เขาอยู่ ที่คุกอัลบาทรัสน่ะ
Go see him. Just, just don't let me fall.
ขอร้องแหละ อย่าทำให้ผมตกลงไปอ้าเอ้ย เกือบ <laughs>
You seem very well informed for a car thief.
โอ้ขโมยรถเก๋ง
Yeah, well,
นี่เนี่ย
I pick things up.
เออนะ
Not anymore, you don't.
ผมทำได้ ตอนนี้ทำไม่ได้อีกแล้วนะ <laughs> เออ
George Fartar Bensenbury?
จอร์ด จอร์ดฟาทาบ สันเบอร์รี่
Hey, long time no see day.
เอ้ย ไม่เจอกันแม่งมีชื่อนี้จริงด้วย เออ เย่ เย่ เราเป็นนายตำรวจเชสแมคเคน